สวัสดีครับ วันนี้ก็มาคลิปหนึ่งนะครับ ผมช่างปาร์คแสมสารเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้มีแหลกเข้ามานะครับหนึ่งตัว เป็นแหลกใส่ power นะครับ power ขนาด สอง ยู ลึก สิบเจ็ด นะครับ เป็นแหลกของ เอ็น ที เอส นะครับ สภาพสวยๆ ขนาด สอง ยู ลึก สิบเจ็ด ไม่รวมฝานะครับ วัดไม่รวมฝานี่นะครับ ลึก สิบเจ็ด จากนี่มานี่นะครับ ด้านในเดี๋ยวเปิดให้ดูด้านในนะครับ เป็นแหลกพลาสติก เอ บี เอส นะครับ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ใส่ใส่ power ใส่ power tap power tap ได้ ใส่ power Microtech เอ็ม ที สี่แปดศูนย์ศูนย์ ได้ขนาด สอง ยู นะครับ ลึก สิบเจ็ด ใส่ได้พอดีนะครับ สวยๆเลยนะครับ สวยทั้งหน้าทั้งหลังสวยนะครับ ของ เอ็น ที เอส ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ใช้งานได้ยาวๆนะครับ สวยๆเลย ก็ตัวนี้เปิดราคาที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ นี่นะครับ เบอร์โทร เบอร์ เบอร์โทรและ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ แล้วก็ Facebook ตามนี้นะครับ ก็มีตัวนี้อีกนะครับ ตัวหนึ่งเป็นแหลกนะครับ แหลกไม้ ไม้อัดแท้ ยี่สิบ มิล เป็นแหลกไม้ สาม ยู นะครับ สาม ยู ลึกประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มีหูยก หูยก อย่างดีเลยนะครับ อย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้ สาม ยู ก็ตัวนี้ใส่ เอ็น พี อี มานะครับ ใส่ เอ็น พี อี ซี สองพันสอง มา ตัวนี้ก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ สวยๆเลย สี่ร้อยห้าสิบ บาท ยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ก็วันนี้มาดึกหน่อยครับ ตัวนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ตัวนี้ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็มาอีกรายการหนึ่งนะครับ เป็นแหลม แหลมจรวดแหลมตองแปดนะครับ พร้อมกล่อง สามตัวนะครับ สามตัว แหลมสามตัว เป็นของ อ่า มีของ P Audio P Audio สองตัว แล้วก็มี เค ดับเบิลยู ตัวหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูรอบๆ สวยๆนะครับ ไม้อัดแท้ ก็เอาไปถึงใช้งานได้เลยนะครับ นี่ของ P Audio อ่ามาบังซีนซะแล้ว ก็จะเป็น Speakon นะครับ เสียบ Speakon ก็ใช้ได้เลย มี C มี C ต่อสายให้เรียบร้อย พร้อมใช้งานเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ยกกล่อง ยกกล่องเอาไปพันเก้านะครับผม ยกกล่องพันเก้ายังไม่รวมส่งนะครับ เอ่อ แหลมของ P เป็นไว้แท้นะครับ พันเก้า เนี่ยครับ ยกกล่องนี้แหลมสามตัวพร้อมใช้งานเลยนะครับ พันเก้าร้อยบาท แล้วก็มี อันนี้เป็นคู่ เป็นคู่ เค แอนด์ ดับเบิลยู เป็นไว้ของ P นะครับ ไว้ ไว้ P แท้ เค แอนด์ ดับเบิลยู ตัวนี้ก็ใช้งานปกตินะครับ เป็นไว้ของ P Audio ตัวนี้ก็ สี่ร้อยบาทครับ ตัวนี้ก็เอาราคาพิเศษไปเลย สี่ร้อยบาท ใช้งานปกตินะครับ พันเก้า ตัวล่าง พันเก้า ถ้าหมดนี่ หมดนี่ก็ สองพันสามร้อย ครับ แหลมสี่ตัว แล้วก็กล่องกล่องหนึ่งนี่นะครับ ถ้าเหมาหมดนี่ก็ พันสามร้อย ครับผม ก็อันนี้ก็จะเตรียมชิ้นล่างก็เป็น power เอ็น พี อี นะครับ คลิปที่ลงไปเมื่อตอนกลางวันนะครับ เป็น เอ็น พี อี ก็แพ็คเตรียมจัดส่ง ตู้แหลกก็ไปแล้วนะครับ รถมารับไปแล้ว ก็ มี Network เอส พี เอ็ม นะครับ ยังอยู่นะครับ เหลือตัวเดียว ตัวนี้เอาไป สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งให้เลยนะครับ ใช้งานปกติ Network เอส พี เอ็ม แล้วก็มาทวนดูอีกรอบนะครับ ท่านที่ยังไม่เคยเห็นเนาะ เป็นดอกลำโพงละห่ำ สิบแปด นิ้วนะครับ สองพัน วัตต์ เป็นดอก หก โอห์มนะครับ เป็นดอก สิบแปด นิ้ว ไว้ ห้า นิ้ว สองพัน วัตต์นะครับ สิบแปด นะครับ ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด แม่เหล็ก สองร้อยแปดสิบ หนา สามสิบ สองก้อนนะครับ โอ้โห ใหญ่ ใหญ่มากๆ ตัวนี้ก็ผมก็ใช้ demo อยู่นะครับ ใช้ demo ใช้ demo อยู่ครับ ก็มีอยู่สี่ดอกครับ เพราะว่าผมใช้ demo สี่คูณสี่ชุดนี้ คือมันหมดฤดูกาลแล้วนะครับ ก็ปล่อยออกก่อนครับ ดอกละ หกพันห้าร้อย นะครับ ไม่กินวัตต์นะครับ ดอกใหญ่จริงแต่ไม่กินวัตต์นะครับ ผมใช้ tarp ใช้ tarp ขับข้างละสอง tarp ก็เก้าพันสี่โปรนะครับ ขับข้างละสองดอก งาน demo ก็ขายได้หน้างานนะครับ ตู้ขายออกไปหน้างาน ลูกค้าชอบน้ำเสียงแต่ว่าเขามีดอกอยู่แล้วครับ ก็เลยไม่ได้เอาดอกไป ก็ดอกละ หกพันห้าร้อย นะครับ ยังไม่รวมค่าจัดส่ง ใช้ demo งานเดียวเองนะครับ ถ้าเปิดรวมๆแล้วก็ไม่ถึงชั่วโมงครับ ถ้ารวมเวลาที่เปิดใช้งานจริงๆไม่ถึงชั่วโมงครับ ดอกละ หกพันห้าร้อย สิบแปด นิ้วไว้ ห้า นิ้วนะครับ ไม่กินวัตต์นะครับ ดอกลำโพงละห่ำนี่นะครับละห่ำดูสเปครอบนะครับ หก โอห์ม sub bass power พันวัตต์ max สองพัน นะครับ สิบแปด นิ้วไว้ ห้า ก็สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ นี่นะครับ ก็ต้องให้ไวนะครับ เพราะว่าหลายท่านโทรมา หาผมแล้วไม่ทัน ไม่ทันนะครับ ก็อย่าลังเลนะครับ ถ้าเกิดตกลงซื้อแล้วก็ผมปิดการขายเลยนะครับ โอเคนะครับ สนใจก็ทักมาครับผม ช่างปาร์คแสมสารครับ สวัสดีครับ